แต่นี่แม่น ใช้ข้าวหลามพ่นกระสุนใส่เพื่อนบ้านเจ็บไปแล้ว ยิงพันตำรวจโทสารวัตรสืบสวนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ็บไปรวม4คนอย่างนี้ครบองค์ประกอบ เอาไว้ไม่ได้ บ้านมันต้องพรุนแล้ว นะครับบ้านมันต้องพรุนแล้ว วันนี้ทนไม่ไหวจริงๆนะครับ เลยต้อง มานั่งไลฟ์สด ช่วง ใกล้จะค่ำนี่นะครับ ไลฟ์ไม่ยาว นะครับ ผมดูข่าวเห็นข่าวแล้ว เรื่อง นายมานพ คลุ้มคลั่ง ที่อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ใช้ข้าวหลาม ยิงเพื่อนบ้าน ได้รับบาดเจ็บ เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไประงับเหตุ เพื่อจะทำการจับกุม ใช้ข้าวหลามยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บ รวมได้รับบาดเจ็บถึง4ท่าน น้อง ตัวท่านสารวัตรที่ถูกยิง กับตำรวจที่ไป ทำไมคุณไม่จัดการวะ เอามันไว้ทำพ่อเหรอ ไม่เข้าใจน้องๆจริงๆ ในการออกไป ปฏิบัติหน้าที่ อาวุธยุทโธภัณฑ์ต้องพร้อม ข้าวหลามต้องพร้อมบรรจุกระสุน มันใส่เรามานัดสวนไป 4 คนคนละ5 นัด6 นัด ตึบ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 สวนไปให้ยิบเลย ให้พรุนตรงนั้นแหละ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจน้องๆเดี๋ยวนี้น้องๆทำงานกัน ไม่เข้าใจ หลังจากนั้น ปิดล้อม หลังจากนั้นปิดล้อม เจรจา เอาโดรนบินเข้าไป มันยังใช้ข้าวหลาม พ่นกระสุนสวนมาอีก ถ้ามันสวนมาเนี่ยหนึ่งนัดเนี่ยต้องตอบไปบ้านพรุนเลยครับ เราจะไปกัน7 คน 8 คน 10 คนก็สั่งโต้ตอบ ถือว่าเป็นการป้องกันตัว มันล่อมานัดก็ปุ๊บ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 ทั้งข้างล่างข้างบนบ้านนะให้พรุนไปเลย ไม่เกินกว่าเหตุครับ เพราะคนร้ายมีข้าวหลาม แล้วก็ ใช้ข้าวหลามยิงผู้อื่นและเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บถึง4 คน ในขณะปิดล้อม ยังใช้ข้าวหลามยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่อีก ไม่รู้จะเอาไว้ทำพ่ออะไร นะครับ พี่เรวัตดูแล้วหงุดหงิดใจมาก นะ หงุดหงิดใจมากนะครับหงุดหงิดใจมาก แล้วก็เปลืองแก๊สน้ำตาไปตั้ง กี่สิบลูกก็ไม่รู้นะครับ ไม่เข้าใจน้องๆนะครับน้องจะว่าอย่างไงถ้าความเห็นผมนะ ถ้าผมไปคุมสถานการณ์ผมจะให้ดักรอข้างหลัง คาดว่ามันจะต้องโดดหนีไปทางนั้นแล้วก็ให้เตรียมเลยสัก4 คน 5 คนก็ได้เตรียมลูกซอง5 นัด ออโต้เข้าไว้ พอมันโดด และข้างหน้ากระทุ้ง พอมันพ่นกระสุนมานัดข้างหน้าอัดเข้าไปเลยตึ๊บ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 เข้าไปนะครับ จะ20 นัด 30 นัด อัดเข้าไป เดี๋ยวมันก็โดดลงหลังบ้านถ้ามันโดดลงหลังบ้านมันถือข้าวหลามไปด้วยก็บอกหยุดมันไม่หยุดอยู่แล้ว ก็อัดได้ลูกซองเลยตึ๊บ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 ที่ให้ใช้ลูกซองกลัวท่านไม่แม่น นะไปใช้ ข้าวหลาม M16 หรือข้าวหลาม ลูกโดดเดี๋ยวท่านไม่แม่นนะครับใช้ลูก27 เม็ดเลย นะครับ เดี๋ยวมันโดดโดดหลังบ้านก็ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ สุด แล้วก็เข้าควบคุมตัวส่งโรงพยาบาลไม่ต้องไปซ้ำเราไม่ตั้งใจจะวิสามัญ แต่ต้องระงับยับยั้งเหตุอย่างนั้น นะครับ โอ้ย ผมเห็นแล้วก็เหนื่อยใจน้องๆอ่ะ นะครับ แล้วไปให้ลูกน้องใช้ก้อนหินขว้าง แหย่มัน แม่ เหมือนเด็กเล่นขายของอะนะครับ แต่ไอ้แก๊สน้ำตาใช้เนี่ยน้องใช้เนี่ยถูกแล้ว นะครับถูกแล้วใช้แก๊สน้ำตามันไม่ค่อยมีอ่ะผมว่าต้องระดมกันแก๊สน้ำตามาจากที่ไหนบ้างก็ไม่รู้หรือจะไปขอยืมใครบ้างก็ไม่รู้นะครับ ปิดล้อมกันทั้ง24ชั่วโมง เหตุการณ์อย่างนี้นะครับก็เรียนน้องๆเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนนะครับลูกหลานนะฮะ จะเข้าไปทำงานเนี่ยข้าวหลามต้องพร้อม ถ้าเราแสดงตัวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วมันชักข้าวหลามมา ใส่เรา แม้จะยังไม่ได้พ่นกระสุนมา ถือว่าเป็นภัยอันตรายใกล้ถึงแก่ชีวิตเราไม่สามารถหลีกหนีได้พ้น สวนเลยครับ สวนเลยครับ นะครับสวนเลยครับ อย่าไปใจดี นะครับอย่าไปใจดีนะครับ แต่ถ้า มันอาละวาด นะครับไม่พอใจว่าเพื่อนบ้านเอากล้องวงจรปิดหันไปทางบ้านมันแล้วมันพ่นข้าวหลามขึ้นฟ้าปั้งปั้งอย่างเงี้ย และน้องไปปิดล้อมแบบนี้ผมไม่ว่าเลย นะครับน้องไปปิดล้อมแบบนี้ผมไม่ว่าเลยนะครับใช้แก๊สน้ำตาไปเจรจาอะไร แต่นี่แม่น ใช้ข้าวหลามพ่นกระสุนใส่เพื่อนบ้านเจ็บไปแล้ว ยิงพันตำรวจโทสารวัตรสืบสวนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ็บไปรวม4คนอย่างนี้ครบองค์ประกอบ เอาไว้ไม่ได้ บ้านมันต้องพรุนแล้ว นะครับบ้านมันต้องพรุนแล้ว อย่าไปอ่อนนักลูก นะต้องมีความเฉียบขาดแล้วงานเนี้ยถ้าเกิดมันจบด้วยการวิสามัญจริงๆผมว่าชาวบ้านเขาไม่ด่าเราละครับ ชาวบ้านเขาไม่ด่าเราละครับ ถามว่า ผู้ก่อเหตุ ก็เคยติดคุกติดตารางมา เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้ติดคุกติดตารางมาออกมาแล้วก็ยังมากระทำความผิดซ้ำอีก มันไม่ระงับ ยั้งชั่งใจเลย นะครับท่านใจดีไปครับท่านใจดีไปนะครับท่านใจดีไป น้องใจดีไป นะครับ